ผมชอบพัดลม ดูแลโรงเรียนกรมวิจงสาร
จะมีโรงงิ้ว
มันเป็นหนังเพลงนะคะ
เนี่ยท่านได้อะไรจากภาพยนตร์
แนวคิดเรื่องสูงวัยอย่างสร้างสรรค์หรือว่า Creative Aging เนี่ยเป็นแนวคิดที่มีมาในสหราชอาณาจักรนานแล้วนะคะ แล้วเราก็คิดว่าบทบาทขององค์กรพิพิธภัณฑ์แล้วก็แหล่งเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมีความสำคัญมากในการที่จะสนับสนุนให้สังคมสูงวัยเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้นะคะ แล้วก็รวมถึงส่งเสริมศักยภาพให้กับ บุคลากรที่ทำงานในพิพิธภัณฑ์ แล้วก็รวมไปถึงกลุ่มของผู้สูงวัยด้วยค่ะ
รอบนี้ค่ะให้ขยับเท้าออกมาด้านหน้าให้เป็นสี่เหลี่ยมรูปเพชร หายใจออกกลางข้อศอก
คิดโครงการนี้ขึ้นมาโดยเอาดนตรีพื้นบ้านล้านนาเลยเนี่ยมาจับกับอาจารย์หมอ ซึ่งเป็นนายแพทย์จักริดนะคะ ซึ่งเป็น หัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู ซึ่งท่านสนใจในเรื่องของ Binaural Beat ก็คือเสียงที่ใช้ในการผ่อนคลายหรือสมาธินะคะทีนี้เราก็เลยเอามาจับกับตัวพื้นที่ด้วยซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ตรงนี้นะคะว่าทั้งเสียงทั้งกิจกรรมการเคลื่อนไหวบวกกับพื้นที่ที่ดีเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริม ด้านสุขภาพ ด้านการผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นไหมนะคะก็เลยนำมาทดลองทีละ step
เสียงที่เราเรียกว่า binaural beat เนาะซึ่งมันมีการศึกษาว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงคลื่นสมองทำให้เกิด ลดความวิตกกังวล เพิ่มความสงบหรือ vagal tone อะไรพวกนี้ถ้ามาร่วมกับพิพิธภัณฑ์ เรามีสถานที่แบบนี้บรรยากาศแบบนี้ เราสามารถจะ create ดนตรีไม่ใช่เสียงอย่างเดียวนะมีดนตรีด้วย ถ้ามาทำที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยผมเห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเสียงอย่างเดียว มันเป็นเรื่องภาพนะ รูป กลิ่นป่ากลิ่นดินอะไรเงี้ยรถก็อาจจะมีชาให้จิบมีอะไรก่อนที่จะเข้า session เสียงเหมือนดึงเราออกจากภาวะที่เราอาจจะเครียดวิตกกังวลได้ดี
อย่างโยคะเนี่ย เราทำเพราะว่าทำเสร็จร่างกายเราจะแบบยืดเส้นยืดสายแล้วจะไม่ปวดเมื่อยไม่อะไรประมาณนี้ค่ะ มันเหมือนสงบแล้วบรรยากาศมันให้เหมือนแบบโบราณอะสถานที่โบราณแล้วก็เงียบสงบแล้วก็มีต้นไม้ใบหญ้ามีลมมีบรรยากาศดีอะค่ะ
ประเทศไทยมีสินทรัพย์ทางปัญญา
ทำในสิ่งที่ดี
แล้วก็มาสอบบรรจุได้สอบบรรจุ
กลุ่ม ICU ของเราอะทำงานในประเด็นของผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ป่วยระยะสุดท้ายอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดประเด็นให้เขาได้มีโอกาสที่จะได้พูดได้เล่าถึงสิ่งที่งดงามในอดีตของเขาเนี่ยครับแล้วก็พยายามทำให้มันออกมาในลักษณะที่เปิดให้ประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่สามารถพูดได้นะครับ แล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมาโอ้อวดหรือยังไง แล้วงานนี้ ผมก็ตั้งคอนเซปต์เอาไว้อยู่เลยว่า ผมเชื่อว่า ทุกคนล้วนแล้วแต่มีแสงสว่าง พร้อมที่จะฉายออกมาเนาะเพียงแต่ว่างานของเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่ ให้กับคนที่ แสงสว่างไปไม่ถึง
ก็เราจะได้แชร์สิ่งที่เราทำ ประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยให้แก่น้องๆให้แก่เพื่อนได้รู้ว่าเราทำอะไรบ้าง
เรามาวันนี้ประทับใจมากก็คือว่า มีตั้งแต่เด็ก 9 ขวบจนถึง 91 ที่มาเหมือนให้กำลังใจพวกผู้สูงวัย
คือบางคนอาจจะเล่าเรื่องที่ตัวเองอาจจะผิดพลาด บางคนอาจจะเล่าเรื่องที่ตัวเองสำเร็จ คนอาจจะ ความเรียบง่ายของชีวิต จะอาชีพอะไรจะประสบการณ์อะไร มันมีประโยชน์มีค่าหมดเลย
พื้นที่ในหอภาพยนตร์ของเราเนี่ยเรามีส่วนนิทรรศการ เรามีส่วนพิพิธภัณฑ์นะครับเรามีส่วนที่มันพูดถึงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยประวัติศาสตร์ภาพยนตร์โลกจากเมื่อก่อนน่ะเรามีการเปิดบริการการนำชมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นแต่หลังๆเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุรวมตัวกันมาเองมากลุ่มเพื่อนเยอะมากนะครับเราคิดว่าคนกลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีศักยภาพอะไรบางอย่างที่เราสามารถทำร่วมกับเขาได้ทีนี้ด้วยความที่เรามีภาพยนตร์เพื่อผู้สูงอายุ เราเลยใช้ภาพยนตร์เป็นสื่อแล้วเราก็เลยใช้พิพิธภัณฑ์เป็นฐานเมิดรวมกันเลยเกิดเป็นโครงการ Silver Museum Guide ให้เขารู้ว่าประสบการณ์ของเขาในชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่คนพูดถึงคำว่าประสบการณ์มันคือสิ่งที่การทำงานการเรียนหรือประสบการณ์ชีวิตอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเรื่องของความบันเทิงเล็กๆน้อยๆในชีวิตจริงๆมันคือประสบการณ์ของพวกเขา มันสามารถถ่ายทอดเรื่องราวให้กับคนอื่นๆได้
ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยแย่งกันพูดค่ะ มันพรั่งพรูกันออกมาเลย เพราะมันเหมือนกับมันเก็บไว้แล้วมันไม่ได้ระบายอ่ะการที่ผู้ชมก็เป็นผู้สูงวัย เราเองก็เป็นผู้สูงวัย ซึ่งอยู่ใน ร่วมสมัยเวลาร่วมสมัยเดียวกันเนี่ยก็จะพูดอะไรกันรู้เรื่อง
อย่างที่เราทราบกันเป็นสากลก็คือวันจันทร์น่ะพิพิธภัณฑ์หยุด แต่จริงๆแล้วผู้สูงอายุไม่มีวันหยุดอยู่แล้วเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นโดยเฉพาะในชุมชนเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ทำพิพิธภัณฑ์ที่มันเฉพาะวันจันทร์น่ะ ที่ผู้สูงอายุมาได้ในเมื่อเสาร์อาทิตย์มันมักจะเป็นวันของครอบครัวมันวันของเด็กทำไมวันจันทร์ไม่เป็นวันของผู้สูงอายุซะเลยนะคะก็เลยมาเป็น Monday Museum ของอยู่โดดๆไม่ได้มันจะมีชีวิตชีวาได้ก็คือต้องมีคนเล่า แล้วผู้สูงอายุคือคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านั้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือคีย์จริงๆโมเดลไม่มีอะไรมากแค่ หาวิธีให้เขามารวมกันแล้วให้เขา พอมารวมกันแล้วเขาคุยกันเนี่ยคือเรามองว่าพิพิธภัณฑ์อ่ะมันไม่ควรจะเป็นแค่ที่เก็บของนะคะแล้วก็ควรจะเป็นเรื่องของคนน่ะมากกว่าของแล้วเมื่อมาผูกโยงกันมันจะเป็นเรื่องราวหรือประวัติศาสตร์ชุมชน
ก็มาเล่าประสบการณ์แล้วก็เอาของ ใครมีของติดไม้ติดมือของที่ระลึกของอะไรที่โบราณนะคะก็มา หนึ่งได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองได้เห็นของแปลกๆค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้มาร่วมกิจกรรมมาอะไรอ่ะมาแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ เรามีความรู้เปิดขึ้นนะคะในวัยอย่างพวกเราเนี่ย
พระทูนะคะจะบอกคำ3คำซึ่งอยากจะให้อาจารย์เอก
โครงการเรานะคะก็ชื่อว่าชะลอวัยชะลอวัยนะคะการออกแบบนิทรรศการที่เป็นมิตรกับผู้สูงวัยนะคะในการประเมินภาวะการเป็นโรคสมองเสื่อมเราทำงานในลักษณะที่ออกแบบวิธีการ ของการประเมินผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ยังไม่ได้เป็นนะคะแต่ประเมินว่าจะมีภาวะสมองเสื่อมหรือไม่เนี่ยโดยการแปลงจาก แบบประเมินของที่คุณหมอใช้กันนะคะซึ่งเราเลือกการออกแบบตรงนี้เนี่ยก็คือใช้แบบประเมินที่ชื่อว่า Mini Cog เนี่ยนะคะเอามาใช้ซึ่งเอาแบบประเมินนี้เนี่ยเอามาออกแบบให้เป็นนิทรรศการตรงส่วนเนื้อหาที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับความเป็นโรคดีเมนเชียต่างๆเนี่ยก็คิดว่าจะสอดแทรกไปในวิถีชีวิต
คนที่อยู่ในวัย ที่จะใกล้กับ สมองเสื่อมได้เนี่ยถ้าเราได้มีการรู้และลักษณะอย่างนี้นะคะได้การทดสอบแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยว่าไอ้ตัวสมองเสื่อมเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลุ่มที่ได้ทำงานไปทั้งหมดเนี่ยก็คือมองเห็น ศักยภาพนะคะของทุกกลุ่มแล้วก็เห็นค่อนข้างจะชัดเจนว่าในประเทศไทยเนี่ยแนวทางในการทำงานกับผู้สูงวัยเนี่ยก็จะมีลักษณะที่อาจจะเฉพาะตัวแล้วก็พยายามที่จะปรับให้เป็นไปตามสภาพแวดล้อมแล้วก็เงื่อนไขต่างๆค่ะ
ก็คาดหวังว่าการเดินทางมันจะไม่สิ้นสุดแค่5โครงการนี้เพราะว่า5โครงการนี้ก็เรียนรู้อะไร จากกันระหว่างกันเนี่ยไม่น้อยแล้วก็เรียนรู้อะไรจากผู้สูงวัยเนี่ยไม่น้อยทีนี้มันจะดีมากเลยถ้าสมมติว่ามันจะวกกลับมาที่บทบาทของมิวเซียมนี่แหละในการที่จะไปต่อกับสังคมเราก็เลยหวังว่าจาก5โครงการนี้เราจะได้ขยายผลความรู้เนี่ยส่งต่อให้กับพิพิธภัณฑ์อื่นๆอีกในบ้านเราค่ะ